สี่สิบมัดละร้อยห้าสิบบาทครับผม
เอา ข้าวหลาม ข้าวหลามใช่ไหม
นี่อะไรนะ ข้าวหลาม
ชื่อชื่อข้าวหลามอะไรนะ
อันนี้ถ้าบอกร้อยครับผมบอกก็ยี่สิบบาทอันนี้อันนี้ดำหรือขาว
อืม
เป็นข้าวขาวกะทิถั่วดำครับผม
เขาเรียกข้าวหลามอะไรนะ
อะไรนะครับ
ข้าวหลามร้านอะไร
อ๋อนี่ครับเนี่ยร้านเหมือฟ้าเนี่ย
เหมยฟ้านะข้าวหลาม
ครับผมมีป้ายร้าน
โซโอ
เอาสองมัดใช่ไหมครับ
ข้าวหลามโซโอเหมยฟ้า
เล็กไหม
นะครับ เส้นทาง แม่สอด
เอาสี่สิบครับบอก
พบพระนะครับที่ ม่อนหินเหล็กไฟ
สองอัน
นะครับข้าวหลามเหมยฟ้าอร่อยมีมีอะไรมั่งข้าวหลามเหมยฟ้ามีอะไรมั่ง
อ๋อมีไส้กะทิถั่วดำครับผม
ไส้กะทิถั่วดำ
ใช่แล้ว
แล้วก็อะไรอีก
ตอนนี้ขายอย่างเดียวครับ
กะทิถั่วดำ
ใช่
มีอย่างเดียว
ใช่แล้ว
นะอ่า แล้วอาจารย์ มาทานบ่อยไหมฮะเนี่ยเส้นทางเนี่ยบ่อยนะ นะครับเราก็จะ
บ่ายไม่ทันหมด
เราก็จะอ่าซื้อข้าวหลามไปเป็น อ่าไว้ทานเส้นทาง พบพระแม่สอดแม่ระมาดอมก๋อยนะครับ
สองร้อยห้าสิบบาท